สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษป.2 นะคะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นบทใหม่นะคะสำหรับภาษาอังกฤษป.2 วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 2 กันนะคะ ไปดูกันเลยว่าเรื่องอะไร บทที่ 2 นะคะ เรื่องอะไรนะ เป็นรูปบ้านใช่ไหมคะ รูปบ้าน แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยก็จะมีอะไรคะ มีตัวการ์ตูนนะคะ อยู่ในห้องอาบน้ำ ในห้องนอน ในห้องครัว ในห้องอาหารนะคะ แล้วก็ในห้องนั่งเล่นด้วย เราไปฟังกันดีกว่าว่าบทที่2เนี่ยเรื่องอะไรนะคะ
Smile 2, Unit 2, At Home.
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point. Bathroom, bedroom, kitchen, dining room, living room.
นะคะ นักเรียนได้ยินไหมคะเมื่อกี้นี้ที่เขาอ่านให้ฟัง บทที่2เรื่อง at home at home home ก็คือในบ้านนะคะ at ก็คือภายในบ้านของเรา เมื่อกี้นี้เขาพูดเกี่ยวกับห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ นักเรียนฟังอีกรอบนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ
Smile 2, Unit 2, At Home.
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point. Bathroom, bedroom, kitchen, dining room, living room.
นะคะ นักเรียน ที่เขาบอกว่ามี bathroom bedroom kitchen room ใช่ไหมคะ แล้วก็ living room อันนี้อะไร ห้องรับประทานอาหารอะไรนะคะ นักเรียน นักเรียนจำได้ไหม จำได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้เขาพูด ถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเต็มๆกันดีกว่าว่ามีห้องอะไรกันบ้าง สำหรับบทที่2เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับภายในบ้านนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเกี่ยวกับภายในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่า คำศัพท์แต่ละคำศัพท์เนี่ยมันคือห้องอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนจำด้วยนะคะว่ามันอ่านออกเสียงยังไง แล้วก็จำด้วยว่ามันคืออะไรนะคะ นักเรียนฟังนะคะว่าแต่ละห้องออกเสียงยังไงนะคะ อ่านว่ายังไงนะคะ
Student's Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point and say. Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ห้องนะคะ มาดูห้องแรกกันดีกว่า ห้องแรกก็คือห้องรับประทานอาหารนะคะ อ่านว่าอะไรคะเมื่อกี้นี้ dining room dining room แปลว่าห้องรับประทานอาหาร ส่วนอันนี้ห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกอ่านว่า living room living room นะคะ สำเนียงครูอาจจะไม่เป๊ะนะคะ นักเรียนก็อ่านให้เหมือนเขาพยายามมากที่สุดนะคะ ห้องต่อไป ห้องน้ำนะคะ อ่านว่า bedroom ไม่ใช่ bedroom นะคะ bathroom นะคะ bathroom ต่อไปห้องครัวอ่านว่า kitchen kitchen นะคะ ต่อไปห้องสุดท้ายห้องนอนอ่านว่า bedroom bedroom นะคะฟังอีกรอบก็ได้ค่ะ
Student's Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point and say. Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
นักเรียนจำดีๆนะคะว่าอ่านยังไง มีกี่ห้อง มันคือห้องอะไรบ้างนะคะ ต่อไป เขามีรูปภาพมาให้นะคะ รูปอันนี้ห้องอะไรคะ รับประทานอาหาร ห้อง ห้องอะไรคะ ห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนนะคะ เขาจะพูดแล้วเขาก็จะใส่ตัวอักษรลงไปตัวเลขลงไปนะคะนักเรียนฟังเขาก่อน
Student's Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 3. Listen and write the numbers. Number 1, a living room.
Living room นะ คะ
Number 2, a dining room.
Dining room
Number 3, a bedroom. Number 4, a kitchen.
bedroom kitchen
Number 5, a bathroom.
Bedroom จำได้ไหมคะนักเรียนจำไม่ได้นะคะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดู เมื่อกี้นี้เขาพูดนะคะ ห้องนี้คือ living room ก็คือห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกนะคะ ส่วนต่อไปหมายเลข2ก็คือ dining room dining room ก็คือห้องรับประทานอาหารนะคะ หมายเลข3ก็คือห้องนี้ bedroom ก็คือห้องนอนนะคะ หมายเลข4ก็คือ kitchen kitchen ก็คือห้องครัว หมายเลข5 bathroom นะคะ ก็คือห้องอาบน้ำและห้องน้ำนะคะ ต่อไป ฟังก่อนนะคะว่าเขาพูดบอกว่าให้ทำอะไรนะคะ
Say it. Bathroom. Bedroom.
เขาให้อ่านออกเสียงนะคะ คำว่า bedroom กับ bathroom เนี่ยมันคล้ายๆกันนะคะ มันขึ้นต้นด้วยตัว B เหมือนกันนะคะ ให้ออกเสียง แล้วนำคำศัพท์พวกนี้มาเติมนะคะ ภาพ A เป็นห้องอะไรคะ ห้อง ครัวต้องเติมอะไรคะ living room นะคะ เอาคำนี้มาเติม B ห้องนั่งเล่น ขอโทษทีค่ะ A ห้องครัวต้องเติมห้อง รับทานอาหารต้องเติมอะไรคะ dining room นะคะ ก็คือคำนี้มาเติม B ห้องนั่งเล่น ก็ต้องเติม living room เอามาเติมนะคะ C bathroom ก็คือคำนี้มาเติมนะคะ D ห้องครัว kitchen มาเติม E ก็คือห้องนอนก็คือ bedroom มาเติมนะคะ เราไปดูเฉลยกันดีกว่า อันนี้คือเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะนักเรียน เมื่อเราได้เรียนรู้กันไปแล้วคำศัพท์มีคำว่าอะไรบ้าง วันนี้เรามีเรียนไป 5 คำศัพท์นะคะ ก็คือ 5 ห้อง 5 ห้องภายในบ้านเรานะคะ ทีนี้ดูหน้านี้นะคะ บทที่ 2 นะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเรา เขาให้นำตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่ 1 dining room คือห้องอะไรคะ ห้องรับประทานอาหาร หมายเลข 2 living room คือห้องอะไรคะ ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะ หมายเลข 3 นะคะ ก็คือ bathroom ก็คือห้องอาบน้ำนะคะ หมายเลข 4 kitchen คือห้องครัว หมายเลข 5 bedroom เสร็จแล้วนักเรียนก็นำหมายเลข 1 หมายเลข 2 3 4 5 ไปเติมในรูปภาพนะคะ อย่างเช่น ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือหมายเลข 3 ครูก็เติมหมายเลข 3 ไปนะคะ นักเรียนเติมให้ครบนะคะ เสร็จแล้วก็ดูข้อ 2 นะคะ เขาบอกว่าให้โยงเส้นนะคะ รูปภาพกับเขาจะมีคำศัพท์กับรูปภาพมาให้นะคะ คำศัพท์ก็คือห้องต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น bathroom bathroom ก็คือห้องอะไรคะ ห้องอาบน้ำหรือห้องอะไรคะ ห้องน้ำเรานะคะ ในห้องน้ำเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่างอาบน้ำเราก็โยงมาเลยค่ะ อ่างอาบน้ำ มีอะไรอีกเราก็โยงมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นรูปนี้ ไมโครเวฟเนี่ยใช่ไหมคะ ไมโครเวฟต้องอยู่ในห้องอะไรคะ ห้องครัวใช่ไหมคะ ห้องครัวภาษาอังกฤษก็คือ kitchen เราก็โยงคำว่า kitchen นักเรียนก็ทำให้ครบเลยนะคะ สิ่งของอะไรอยู่ในห้องไหนนักเรียนก็โยงไปนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ให้โยงเส้นนะคะ รูปสิ่งของที่จะอยู่ในห้องไหนนะคะ ก็โยงเส้นไปนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ อันนี้เขามีคำศัพท์มาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนนำ A B C เนี่ย รูปภาพเนี่ยมาเติมให้ตรงกับคำศัพท์เขา ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 kitchen kitchen คือห้องไหนคะ ห้องครัวใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาคำศัพท์มาเติม เดี๋ยวคุณครูขอดูก่อนนะคะ ทำไมเติม B สักครู่นะคะ ข้อนี้ kitchen ถูกแล้วต้องเติม B นะคะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้เอารูปห้องครัวมาด้วย คุณครูเอามาแค่ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเนาะนักเรียนก็เอาตัว B มาเติมนะคะ เรียนก็ดูคำศัพท์แล้วก็ให้ตรงกับรูปภาพมาเติมนะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ที่จริงเขาจะต้องให้ฟังเสียง แล้วก็ให้ระบายสีตามรูปเขานะคะ ข้อนี้นะคะนักเรียนระบายให้หมดเลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ต้องฟังเนาะ ระบายสีตามใจชอบเลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แต่ทำไมคะ ระบายสิ่งของที่มันอยู่ในคำศัพท์นี้ คำศัพท์ที่เขาบอกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นคำว่าข้อ 1 kitchen kitchen คือห้องครัว ห้องครัวต้องมีอะไรได้มั้งคะ มีอันนี้ได้ นักเรียนก็ระบาย อันนี้ได้ กล้วยได้ นักเรียนก็ระบายแค่2รูปนี้นะคะ ส่วนอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องนักเรียนก็ไม่ต้องระบายนะคะ อย่างข้อ 2 คำว่า bathroom bathroom ก็เกี่ยวกับอะไรคะ ห้องน้ำ นักเรียนก็ระบายสีอะไรที่มันเกี่ยวกับห้องน้ำนะคะ แค่นี้นะคะนักเรียนไม่มีอะไรมากเนาะ ข้อ 5เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาสมุดภาษาอังกฤษขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งที่เราทำลงในสมุดเราจะเขียนวันที่ก่อนนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนตามคุณครูเลย vocabulary ก็คือคำศัพท์ Unit 2 at home ก็คือบทที่ 2 เรื่อง at home นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่นักเรียนได้ วันนี้เราเรียน 5 คำศัพท์นะคะ 1 2 3 4 5 นักเรียนก็เขียนไปให้ครบนะคะ 5 คำศัพท์ มีห้อง bedroom ห้องนอน แล้วก็ห้องอะไรอีก นักเรียนก็เขียนมาให้ครบนะคะ 5 คำศัพท์นะคะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ เอาไว้ชั่วโมงต่อไปจะมาเรียนเรื่องอะไรอีก ให้นักเรียนรอนะคะ รอดูว่าคุณครูจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ ในบทที่ 2 เรื่อง at home ทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ